ข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ซึ่งเราได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงไปแล้วนะคะ ในส่วนกลางระดับนโยบายทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาความรุนแรงจะต้องดำเนินการขับเคลื่อนควบคู่กันไปนะคะทั้งในระดับนโยบายและในระดับพื้นที่ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครอบคลุมในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นในด้านของการป้องกันเฝ้าระวังคุ้มครองช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาและแก้ไขปัญหาความรุนแรง ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคณะทำงานโครงการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมได้ดำเนินโครงการนำร่องแก้ไขปัญหาความรุนแรงในส่วนภูมิภาคในพื้นที่สามจังหวัดได้แก่จังหวัดขอนแก่นชุมพรและร้อยเอ็ด เพื่อบูรณางานการทำงานระหว่างภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนภาคประชาชนและภาควิชาการประสานความร่วมมือส่งต่อในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคม ภายใต้รูปแบบ โอ เอส ซี ซี One Stop Crisis Center โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดประชุมร่วมกับทั้งสามจังหวัดนะคะพร้อมจัดทำกรอบข้อเสนอแนวทางการดำเนินงานกลไกขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมตามกลยุทธ์ ห้า พี ประกอบไปด้วยด้านนโยบายด้านการดำเนินคดีด้านการคุ้มครองด้านการป้องกันและด้านความร่วมมือ ดังนั้นเพื่อการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในพื้นที่นำร่องสามจังหวัดนะคะเป็นไปด้วยความอย่างมีประสิทธิภาพนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงได้จัดพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการขับเคลื่อนกลไกป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับจังหวัดขอนแก่นจำนวน สิบห้า หน่วยงานจังหวัดชุมพร สิบสอง หน่วยงานและจังหวัดร้อยเอ็ด สิบสอง หน่วย โดยมีจุดหมายนะคะเพื่อสนับสนุนแนวทางการทำงานในทุกมิติและส่งเสริมการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ในทุกระดับนะคะในทีมสหวิชาชีพ ได้แก่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานแรงงานจังหวัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสำนักงานอัยการจังหวัด ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด รวมทั้งผู้ประสานงานในพื้นที่นะคะเช่นล่ามภาษาต่างประเทศล่ามภาษามือผู้ดูแลคนพิการอาสาสมัครองค์กรชุมชนองค์กรศาสนาองค์กรภาคประชาสังคมและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านพัชรีอารยกุลได้กรุณากล่าวเปิดพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการขับเคลื่อนกลไกป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน อธิบดีกรมกิจการสตรีและ